ดูรถ7ที่นั่งคันนี้นะครับต้องบอกว่าผมได้มาแค่ 50,000 โลเองคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง Toyota Sienta ครับ 1.5V ครับตัวท็อปสุดปี 2017 นะ 50,000 โลเท่านั้น มาด้วยสีขาวตัวท็อปตอนนั้นเนี่ยป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 890,000 บาทนะครับต้องบอกว่าราคาสูงเลยนะฮะแต่ตอนนี้ราคาลงมาเยอะมากๆนะเกือบจะ 50% แล้วนะครับต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยผมบอกเลยใช้ได้อีกยาวๆเพราะเป็น Toyota 7 ที่นั่งประตูสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่งไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีมาให้นะนี่คือรุ่นท็อปสุดนะล้อแม็กนะครับยางกู๊ดเยียร์นะตัวนี้ยางเนี่ยเป็นปี 2022 ครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่งกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับนี่ใช้งานง่ายๆแบบนี้นะตัวรถพร้อมใช้งานนะสีสันสวยงามทั้งคันแล้วนะครับต้องบอกว่าพร้อมใช้เลยแล้วดูฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบเหมือนเป็นกล่องอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะเก็บของได้เยอะมีกล้องมองหลังนะไฟท้ายเป็น LED มีโลโก้ตัว V นะฮะนี่ฮะ7ที่นั่งครับคุณดูดิกว้างไหมคือพอเป็นทรงกล่องเนี่ยมันใส่ของหรืออะไรได้เยอะเบาะเนี่ยพับได้หมดนะฮะเราสามารถพับเก็บได้ที่สำคัญอย่างที่บอกมันพับเก็บเข้าไปซ่อนใต้เบาะข้างหน้าได้เดี๋ยวผมทำให้ดู มีแอร์4ช่องอ่ะมีทีวีให้ดูนะ โปร่งมากดูโครงสร้าง นี่ตะเข็บเดิมน็อตไม่มีแกะครับดูได้เลยว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะเนี่ยสภาพแบบกิ๊บๆอย่างนี้นะฮะโอ้โหนะก็ต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์อ่ะเนี่ยพับเบาะเนี้ยเราดึงแล้วพับได้เลยนะฮะมันพับง่ายเนี่ยผมพับไปดูอย่างนี้ใช่ไหมฮะเสร็จ ไหนดูด้านล่างหน่อยฮะอันนี้เป็นถาดวางของนะฮะ เป็นพวกแม่ลงแม่แรงต่างๆนะครับ นะผมขอดูให้ นี่มันมียางอะไหล่อยู่ครับนี่ยางอะไหล่นะผมให้ดูพื้นด้วยเพราะว่าเราดูรถมือสองถ้าพื้นเดิมแล้วมันมีกาวสีครีมแบบนี้ นะฮะนี่คือเดิมโรงงานให้ช่างดูได้เลยนะครับอย่างเงี้ยคือไม่มีชนท้ายแน่นอนนะฮะแล้วก็ผมรับประกันด้วยว่าคันนี้หากมีชนหนักน้ำท่วมยินดีรับซื้อคืน 100% แล้วคันนี้รถมือเดียวนะ เข้าศูนย์โตโยต้าเนี่ยตลอดทุกระยะครับเดี๋ยวผมขอใส่ให้เรียบร้อยกันนะฮะ เข้าศูนย์โตโยต้าตลอดทุกระยะเลยนะ โอเค อ่ะไปดู ประตูสไลด์2ฝั่งนะฮะ ก็เหมาะกับ รถครอบครัวเลยนะจะผู้ใหญ่สูงอายุก็ได้เพราะว่ารถไม่ได้สูงมากขึ้นง่ายๆนะฮะ Comfort Access ประตูคู่หน้ามีมาให้ตัวท็อปสุดกระจกไฟฟ้า central lock กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีมาให้หมดช่องวางแก้วอันนี้ปุ่มสไลด์ประตูไฟฟ้า2ฝั่งนะตัวท็อปจะสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่งถ้าตัวรองท็อปจะสไลด์ไฟฟ้าข้างเดียว ปุ่มสตาร์ทอยู่นี่กุญแจมีปุ่มเปิด ประตูสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่งนะฮะช่องวางของค่อนข้างเยอะนะเพราะมันเป็นรถเหมือนรถครอบครัวนี่พวงมาลัยฮะ มีแอร์แบ็ก multifunction 2ฝั่งครับดูเป็นหนังแท้นะฮะตรงนี้เดิน stitching ด้วยสี ส้มนะฮะ เรือนไมล์ฮะ 53,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ไมล์ดิจิตอลตรงกลางซ้ายขวาเป็นเข็มครับ แพนต่อไป 50,000 ที่ใช้น้อยนะเข้าศูนย์ตลอด จอ Toyota แท้นะเป็นทัชสกรีนบลูทูธได้นะครับเชื่อมต่อได้นะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะรวมถึงพวกดู YouTube ได้หมดเลยอ่ะมันโอ้ดูดิแอปพลิเคชันเขาเยอะมากนะ Mirror Link YouTube Facebook เว็บเบราว์เซอร์ได้หมดเลยนะลองเล่นกันดูมีกล้องมองหลังนะกดให้ดูดิกล้องมองหลังเป็นไง นี่ฮะ มีเส้นกะระยะด้วยนะ ชัดนะของ Toyota นี่มีมาตั้งแต่ศูนย์เลยตรงกลางก็มีแอร์2ช่องแอร์แบบจอดิจิตอลนะฮะ แล้วก็แผ่นลงมาก็จะเป็นในส่วนของชั้นวางของมีชั้นวางของด้วยนะเนี่ยเป็นเหมือนเป็นชั้นเลย2ชั้นเกียร์ออโต้ฮะ เบรกมือ ที่วางแก้วนะฮะแผ่นต่อไปฮะ ตรงนั้นก็จะมีที่วางแก้วเหมือนกันคอนโซลสวยนะ 50,000 โลเท่านั้นนะต้องบอกว่ารถเข้าศูนย์ตลอดนะฮะตัวเบาะครับเป็นเบาะดำตัดด้วยน้ำตาลครับตัวเบาะไม่มีขาดนะผมคุมเพื่อไม่ให้รถสกปรกนะอ่ะมาดูเบาะคนขับหน่อยว่าสวยจริงไหมคุณดูสภาพก่อนนะไม่ขาดนะสภาพสวยๆเดิมๆนะปีกเบาะอะไรโอเคไหมดูด้านข้าง ไปด้านหลังฮะนี่คือที่นั่งสบายสุดก็คือเบาะแถวกลางนะนั่งได้ประมาณ3คนนะฮะ สำหรับตัวเซียนต้าเนี่ยต้องบอกว่านั่งสบายเพราะว่ากว้างนะฮะ กว้างเลยนะฮะผมให้ดูก่อนนี่ฮะ นี่นั่งสบายจริงๆนะ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้ามีแอร์ด้านบนมีจอตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห นี่ กดเมนูได้นะจ๊ะ ปิดเครื่องตรงนี้ได้เลยนะฮะก็ต้องบอกว่านี่ของ Toyota นะครับเดิมๆเขาเลยนะ ในส่วนตรงนี้มีช่องชาร์จไฟมาให้ครับพรม Toyota เดิมๆนะฮะ นี่ส่วนการพับเบาะฮะต้องบอกว่า เซียนต้าเนี่ยทำได้เหนือคาดคุณลองดูนี่มันจะมีฉาร์ตให้ดูว่าคุณสามารถพับเบาะตัวนี้ ได้ยังไงบ้างมันจะมีวิธีการพับเดี๋ยวผมทำให้ดูสักตัวหนึ่งอะลองดูตัวนี้ฮะ มันพับงี้ป่าวะลืมแล้ว นี่ อย่างนี้นะ แล้วยังไม่พอเอาเบาะตัวนี้ไปซ่อนในนี้ได้นะฮะมันจะมีจุดหมุนของมันอยู่นะฮะต้องบอกว่า มันซ่อนได้เลยอ่ะผมบอกว่าเจ๋งมากนะฮะ เห็นนะ เราก็ดึงตรง จำที่ดึงไม่ได้นี่อย่างนี้ มันทำให้พื้นที่เก็บของด้านหลังมันดูแบบว่า นี่เห็นไหม ดูดิแล้วข้างหลังมันจะไม่มันจะเขาเรียกว่ามันจะสูงขึ้น เห็นไหมมันจะเก็บของได้เยอะแล้วเราก็เอาเบาะตัวเนี้ย ลงมาใส่ครับถ้าเรานั่งแค่5คนนะ ไม่จำเป็นต้องนั่ง7นะครับเนี่ย คุณดูดิมันซ่อนได้แบบนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเจ๋งอ่ะเป็นอะไรที่แบบ ผมยังว้าวเลยอ่ะมันเก็บเข้าไปซ่อนในเบาะนี้ได้อ่ะแล้วดูดีด้านหลังกว้างไหม มาดูเบาะแถว3 เป็นไง นะ กว้างนะ7ที่นั่งนะครับต้องบอกว่าตัวท็อปนะตอนนี้ไม่มีผลิตแล้ว Toyota Sienta หายากครับใครที่ชื่นชอบ Toyota เครื่อง 1,500 เนี่ยดูแลง่าย ไม่มีทางพังผมรับประกันให้ด้วยอ่ะรับประกันเครื่องยนต์ให้ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์2ปีนะคือไม่ต้องกลัวเลย สำหรับยี่ห้อนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีก็ต้องบอกว่าเครื่องไม่ได้ใหญ่มากนะเน้นเขาเรียกว่าเน้นประหยัดน้ำมันนะฮะ ตอนนี้ราคามือสองก็ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นครับราคาก็มาคุยกันได้นี่ เครื่องยนต์ VVTi นะ ดูดิสภาพต่างๆนะใช้งานง่ายอยู่แล้วเบนซินและดูน็อตไม่ขยับ สิ่งที่ผมจะให้ดูคือน็อตไม่ขยับเลยอะคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว เนี่ยสติกเกอร์ ตะเข็บฝากระโปรงเดิม รูกลมเดิมน็อตไม่ขยับ น็อตแก้มไม่ขยับ นะฮะนี่น็อตคานหน้านี่คานหน้านะ โคตรเดิมนะ สนใจคันนี้นะโทรมาเลย 0874408888 ดูรถที่โยรัชดาบายคุณแบงค์อยู่ตรงพระราม 9 แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรม